ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มารีวิวกินไอติม sweet chocolate นะครับ sweet chocolate นะครับตอนแรกผมว่า มีพิเศษอะไรไหมครับ พอเปิดปั๊บเนี่ยผมก็ถามแม่ค้าหาไอ้ที่ตัก ยังไง ผมก็โง่ตั้งนานนะครับ ผมก็หาไปเห็นเขาบอกอยู่นั่นแหละ นี่ครับอยู่นี่นี่ นี่คือความพิเศษครับเป็นการออกแบบสุดยอดนะครับ ส่วนความอร่อยยังไม่ทราบต้องรีวิวครับ sweet ราคา สบายกระเป๋า 45 บาท กระเป๋าเขาไม่ใช่กระเป๋าเรา 45 บาท 55 บาท อันไหนไม่รู้ 55ทีเนาะ เอาแกะยังไงเราแกะไม่ออก
นั่นแหละครับแกะดูนะถูกแล้ว
อู้แกะยากเลย ต้องแกะไงเนี่ย เออแกะนะครับ เดี๋ยวดูความอร่อยนะครับ คือไอติมทั่วๆไปฮะ
พี่จำไม่ได้กี่โมงไทยไทยอยู่บ่อย
ละเอียดครับนุ่ม
พี่ก็บอกว่าหา
เหมือนไอติม กะทิทั่วไปเนาะใส่ช็อกโกแลต ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านว่าไงอ่านว่าไงนะ อ่านว่าไง นายอ่านว่าไงอ่านว่าไง อ่านว่าไง
เอเต้
E T E T E อ่านว่า
เอเต้
ใช่นี่
นี่ไงติดอยู่หน้า
อีเต้ อีเต้
อีเต้ ยี่ห้อ E T E เต้อีต้าอะไรพวกนั้นผมไม่รู้ E T ผมอ่านไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผมขอโทษด้วย ก็อร่อยครับใช้ได้ครับกินไม่ผิดหวังครับ รสช็อกโกแลต ครับครับบาย